ดรุณศึกษา เปิดหน้าที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ บทที่ สิบแปด เจ้าสำเภา บทที่ สิบแปด เจ้าสำเภา ตาไฮ้แกมีธุระจะไปเฝ้าไร่ที่ภูเขา พอมาที่ศาลาบ่อน้ำพุ ก็ปะเจ้าโมลี อายุสี่ห้าปี พอจะได้เจ้าโมลีทะเลาะเตะตีเจ้าสำเภา แต่เจ้าสำเภาหาได้ต่อสู้เจ้าโมลีไม่ ตาไฮ้แกก็เย้าว่าแหะ เจ้าสำเภา นี่ใช้วิธีอะไรล่ะ ให้เจ้าโมลีไก่แจ้มาตี เจ้าไก่ตะเภาก็ได้ ทำไมเจ้าไม่ต่อสู้เขาเล่า เจ้าสำเภามีวาจาว่า ตาเจ้าขา เจ้าโมลีอายุเขาสี่ห้าปีเท่านี้ ไม่รู้ภาษีภาษา ข้านี้ก็โตอายุได้เก้าปีเข้าปีนี้ ตีเขาไม่ได้ละตา มีก็แต่จะทำใจดีต่อเท่านี้แลค่ะ ตาไฮ้คะเนดูก็รู้ว่า เจ้าสำเภานี้น้ำใจดีไม่มุทะลุ แกก็ว่าสาธุสาธุ ดีล่ะพ่อดีล่ะ แกก็ไปเฝ้าไร่ต่อไป